แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อกันด้วย การนำเสนอ oral presentation จากนักวิจัยรุ่นเล็กค่ะอีก2ท่านต่อเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคุณธรรมนูญนามคำนะคะ สถาปนิกจากสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ จะมา present ผลงานในหัวข้อ Application for 3D Modeling Technology for Light Analysis in the Reptile Exhibition Building in นครราชสีมา Zoo นะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้คุณธรรมนูญนามคำค่ะ
ก็นะครับ เราก็ฟังในเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ไปพอสมควรแล้วนะครับนี่ผมจะมาแชร์ในเรื่องของ เทคโนโลยีในปัจจุบันในการก่อสร้างนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีในการก่อสร้างปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแค่ งานเกี่ยวกับโครงสร้างแล้วก็ออกแบบซะทีเดียวแล้วนะครับตอนนี้มันก็จะมี การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมแสงแดดแล้วก็พวก อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับสัตว์นะครับ ก็ขอสวัสดี ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับผมธรรมนูญนามคำครับจากสวนสัตว์นครราชสีมาครับผมจะมานำเสนอผลงานในหัวข้อการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีแบบจำลอง3มิติในอาคารจัดแสดงสัตว์เลื้อยคลานครับผมเพื่อการวิเคราะห์แสงธรรมชาตินะครับ สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ เปิดบริการให้แก่นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมเป็นเวลากว่า36ปีนะครับโดยเฉพาะส่วนจัดแสดงสัตว์เลื้อยคลานครับ เปิดมาแล้วกว่า20กว่าปีนะครับทำให้เกิดความชำรุดทรุดโทรมนะครับทั้งในด้านของกายภาพของอาคารนะครับแล้วก็งานระบบซึ่งอาจจะทำให้มีความไม่เหมาะสมทางด้านสวัสดิภาพของสัตว์นะครับ ซึ่งการออกแบบแต่เดิมนั้นน่ะเวลาเราจะออกแบบส่วนจัดแสดงสัตว์ใดๆก็ช่างนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องไปหาข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือผู้ดูแลสัตว์ต่างๆตลอดจน การไปดูแบบเก่าๆจากทั้งในและต่างประเทศนะครับเพื่อที่จะมารวบรวมเป็นข้อมูลในการออกแบบส่วนจัดแสดงนะครับ ซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยบางทีข้อมูล ในการที่เราได้มาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนะครับแล้วก็ไม่เป็นมาตรฐานเท่าที่ควรนะครับ เราก็เลยจะต้องมีการนำเทคโนโลยีนี้มาใช้นะครับก็เลย สมัยนี้มันยังใช้เป็นการวิเคราะห์ดังที่กล่าวไปข้างต้นนะครับประสิทธิภาพของอาคารการใช้พลังงานได้นะครับเพื่อที่จะพัฒนาสวนสัตว์ให้กลายเป็น สวนสัตว์ modern zoo นะครับผม ทำไมแสงถึงมีความสำคัญนะครับ แสงจะช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายของสัตว์เลื้อยคลานนะครับเพราะว่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ จะต้องอาศัยอุณหภูมิจากแสงธรรมชาตินะครับเพื่อที่จะมา ควบคุมอุณหภูมิร่างกายให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตนะครับ ก็จะเป็นการสังเคราะห์วิตามิน D3 เพื่อดูดซึมแคลเซียมนะครับเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงแล้วก็ ช่วยกระตุ้นพฤติกรรมและวงจรชีวิตตามธรรมชาติเช่นพวกการนอนการกินพฤติกรรมการออก หากินของสัตว์นะครับ วัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อศึกษาวิธีการใช้แบบจำลอง 3 มิตินะครับในการวิเคราะห์แสงธรรมชาติที่เหมาะสมกับสัตว์เลื้อยคลานนะครับ เราก็จะทำการจำลองโมเดลขึ้นมานะครับเป็นแบบ 3 มิติ แล้วก็นำ plug-in หรือโปรแกรมเสริมเนี่ยมาช่วยวิเคราะห์แสงธรรมชาติ ที่เหมาะสมในแต่ละช่วงเวลาทิศทางแต่ละทิศทางนะครับ ว่ามันมีความเหมาะสมต่อความต้องการของสัตว์เลื้อยคลานแต่ละประเภทหรือไม่ครับ 2 เพื่อเป็นแนวทางในการออกแบบอาคารจัดแสดงในองค์การสวนสัตว์ต่อไปนะครับ ก็เมื่อเราได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ย เราสามารถนำข้อมูลเบื้องต้นไปใช้ประกอบเป็นแนวทางในการออกแบบจริงในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของการวางอาคาร การเลือกทิศทาง shading ต่างๆ ช่องเปิด วัสดุโปร่งแสงต่างๆ ครับผม ขอบเขตของการศึกษานะครับ เราจะศึกษาในขอบเขตของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ถ้าในโปรแกรมมันจะใช้ว่า geolocation นะครับ เราจะดูเรื่องการวางทิศทางเจาะช่องเปิดดังที่กล่าวมานะครับ เพื่อที่จะ วิเคราะห์ทั้ง 4 ทิศทางครับว่าทิศทางใดที่มีความเหมาะสมช่องเปิดลักษณะใดอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็ ข้อ 2 คือศึกษาและประยุกต์ใช้แบบจำลอง 3 มิตินะครับ เมื่อเรา ได้ขอบเขตตัวนี้มานะครับ เราก็จะเป็นมันจะเป็นการไม่ใช่ว่าเราจะวัดจากค่า UV จริง ๆ หรือสัตว์จริง ๆ นะครับ เราจะใช้เทคโนโลยีของแบบดิจิตอลเนี่ยครับมาจำลองและประเมินค่าให้ใกล้เคียงมากที่สุดครับผม ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ จะได้ ตัวอย่างของความเข้มแสงที่เหมาะสมกับสัตว์นะครับ ทิศทางของการวางอาคาร แล้วก็ ในอนาคตก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนัก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกแบบส่วนจัดแสดงสัตว์นะครับ แล้วก็ผู้ดูแลสัตว์ก็สามารถนำไปจัดสภาพแวดล้อมภายในส่วนจัดแสดงของสัตว์ได้ครับผม 2ก็คือได้เครื่องมือในการ ออกแบบอาคารจัดแสดงสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้จริงเลยในอนาคตนะครับสำหรับสถาปนิกหรือนักออกแบบต่างๆครับผม สามคือประสิทธิภาพในการใช้เครื่องมือเพื่อเป็นแนวทางในอนาคต ถ้ามัน มีความได้ข้อมูลที่สรุปออกมาแล้ว มันจะได้เหมือนเป็น manual ขึ้นมาครับ ก็คือสามารถนำไปพัฒนาไปใช้ต่อที่ส่วนอื่นเผื่อเขาจะ สร้าง ส่วนจัดแสดงสัตว์หรืออาจจะเป็นสัตว์ประเภทอื่นก็ได้ครับ ถ้าเรามี Data พอนะครับ ขั้นตอนการใช้เครื่องมือนะครับ ก็เนื่องจากตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ มันจะเป็นโปรแกรมเสริมของ SketchUp 2025 นะครับ ซึ่ง นักออกแบบหรือสถาปนิกจะรู้ดีครับว่า โปรแกรม SketchUp เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้ง่ายครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ทรัพยากรเครื่องคอมพิวเตอร์มากนะครับ ก็การติดตั้งโปรแกรมครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสร้างโมเดล ซึ่งโมเดลที่เราต้องการสร้างเนี่ยเราจะต้องสร้างเป็น surface นะครับ ก็คือจะเป็นพื้นผนัง หลังคาครับผมจะไม่ได้ทำเป็นแบบซับซ้อนมากนะครับ เป็นรูปทรงก่อนอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็มีการปรับตั้งค่าครับ เหมือนที่แจ้งไปก็มีการใส่ location เลือกเป็น metric เลือกการ วิเคราะห์เป็นแบบ Daylight อย่างเงี้ยครับ แล้วก็วิเคราะห์ผลแสดงผลแล้วก็นำไปใช้ครับผม ดังที่กล่าวไปนะครับSefaira น่ะมันเป็นโปรแกรม plugin นะครับ ซึ่งเป็น โปรแกรมที่จะต้องเป็น user ก่อนนะครับ ต้องเป็น user ก่อนแล้วก็ ฟีเจอร์หลักของมันจะมีแบ่งออกเป็น 2 อย่างครับผม จะเป็นวิเคราะห์ในด้านของ Daylight ครับ แล้วก็เป็น Energy นะครับ ซึ่งเราจะสนใจในด้านของ Daylight นะครับ ก็จะมี Spatial Daylight Autonomy นะครับ ก็คือเป็นการวิเคราะห์แสงที่เพียงพอหรือไม่ภายในอาคารนะครับDaylight Factor จะเป็นตัววัดว่าความสว่างภายนอกกับภายในเปรียบเทียบกันนะครับ ในเวลาช่วงเวลาเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเป็น Annual Sunlight Exposure นะครับ คือเราจะสนใจตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการประเมินว่าพื้นที่ที่ในอาคารได้รับแสงมากหรือน้อยเกินไปนะครับ ในระยะเวลานานแค่ไหนตลอดทั้งปีนะครับ ให้เราลองจำลองจินตนาการดูก็ได้ครับว่าถ้าเรานั่งอยู่ในห้องที่ เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีแสงแดดส่องเข้ามาตลอดทั้งวันอย่างเงี้ยครับ เราก็อาจจะรู้สึกไม่สบายตัวหรือแบบมีความไม่เหมาะสมนะครับ แล้วอีกอย่างก็พวกวัสดุในห้องก็จะเสื่อมสภาพเร็วนะครับ เช่นเดียวกันครับกับสัตว์เลื้อยคลานก็บางชนิดต้องการแสงมาก บางชนิดต้องการแสงน้อยอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยโปรแกรมตัวนี้ก็เลยมีหน้าที่เพื่อที่จะมาวิเคราะห์ แล้วก็ปรับตำแหน่งช่องแสงทิศทาง shading ต่างๆ ของตัวอาคารนี้ครับผม นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของ หัวข้อ annual sunlight exposure ครับ ด้านซ้ายจะเป็น heat map แสดงจำนวนชั่วโมง ครับ แล้วก็รูปที่ 2 จะเป็นรูป 3D นะครับ แสดง ค่าของความสว่าง แล้วก็เป็น ภาพพื้นอาคาร 2 มิติครับ จะเป็น heat map สีประมาณอย่างนี้นะครับ เกณฑ์ที่เรานำมาเป็น Data ในการนำมาออกแบบนะครับ เราจะใช้เกณฑ์ของ Ferguson Zone นะครับ ซึ่ง Ferguson Zone จะเป็น ระบบจำแนก UVB ของสัตว์เลื้อยคลานครับ ซึ่ง ระบบนี้ก็คือจะแบ่งสัตว์เลื้อยคลานออกเป็น 4 โซนนะครับ ซึ่งโซนแรกก็จะเป็นสัตว์ที่ชอบที่ร่มนะครับ โซน 2 ก็จะชอบแดดแบบรำไร แล้วก็โซนที่ 3 จะชอบแดดมากขึ้น แล้วก็โซนที่ 4 จะเป็นชอบแดดจัดเลยครับ ก็ยกตัวอย่างเหมือนดังข้างบนนะครับ ก็จะมีโซนแรกก็จะเป็นพวกตุ๊กแกเสือดาวงูดิน งูหลามอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกสัตว์นะครับ ก็ เนื่องจากมันเป็นหน่วยวัดความร้อนของสัตว์นะครับ หน่วยวัดแสงของสัตว์มันจะเป็นไมโครวัตต์นะครับ เราจะต้อง convert ไมโครวัตต์ให้กลายเป็นลักก่อนนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อมนุษย์ครับ เราก็เลยต้อง convert ออกมาให้กลายเป็นลัก ซึ่งโซนที่ 1 จะอยู่ที่ประมาณ 200 ลักนะครับ โซนที่ 2 350 โซนที่ 3 อยู่ที่ประมาณ 750 700 ครับ แล้วก็โซนที่ 4 อยู่ที่ประมาณ 1,000 ขึ้นไปครับ ซึ่งเมื่อเรา analyze ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้heat map ดังรูปซ้ายนะครับ ก็คือความหมายของมันก็คือว่าโซนสีดำอ่ะจะไม่เหมาะสมเลยนะครับ โซนสีเหลืองจะเป็นโซนในเหมาะสมที่สุดภายในอาคารนะครับ ซึ่งสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นการเหมาะสมอยู่ถ้าฟ้ากับน้ำเงินเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเพิ่ม shading หรือลดหน้าต่างปรับขนาดอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้เหมาะสมกับสัตว์เลื้อยคลานครับ ขนาดของโซนจัดแสดงก็ถ้าเป็นขนาดเล็กก็จะอยู่ที่ 2-4 เท่าของความยาวลำตัวนะครับ ถ้าขนาดใหญ่ก็อยู่ที่ 1.5 ถึง 2 เท่า ส่วนแนวตั้งก็ควรจะสูง 1.5 ถึง 2 เมตรนะครับ แล้วก็พื้นที่สัตว์ต่อ 1 ตัวก็ไม่ควรต่ำกว่า 3 ตารางเมตรครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับคร่าวๆของอาคาร A นะครับ ซึ่งความหมายของรูปนี้ก็คือพื้นที่ที่ได้รับแสงธรรมชาติต่อปีนะครับ ในจำนวนไม่น้อยกว่า 200 ลักนะครับ เป็นอยู่ที่โซนที่ 1 นะครับ ขนาดของอาคารจะอยู่ที่ 6 เมตรคูณ 3 เมตรคูณ2เมตร50ครับ ก็จะมีกระจกอยู่ตรงกลางนะครับ ก็หมายความว่าทิศเหนือจะมีจำนวนแสงที่เหมาะสมอยู่ประมาณ 99% นะครับ ทิศใต้ 96% ทิศตะวันตก 98 และทิศตะวันออก 98 เช่นกันครับ อันนี้ก็จะเป็นอาคาร B ครับผม ก็จะมีพื้นที่ที่ได้รับแสงอยู่ที่ทิศเหนือจำนวน 99% ทิศใต้ประมาณ 100 นะครับ แล้วก็ทิศตะวันตกทิศตะวันออกก็ 100 และ 99 ตามลำดับครับผม ส่วนอาคาร C ก็จะเหมาะสมทุกทิศทางเลยครับ เพราะว่าอันนี้เราเป็นโซนที่ 1 ครับ มันค่อนข้างที่จะต้องการแสงที่ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นอาคาร D นะครับ ก็ทิศเหนือก็ถึงใต้ถึงทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกตะวันออกก็มีความเหมาะสมทั้งหมดครับผมก็สรุปนะครับก็อาคาร A ก็ทิศเหนือทิศตะวันออกก็มีความเหมาะสมนะครับ ส่วนโซนที่ 2 ก็เป็นทิศใต้และทิศตะวันตกนะครับ โซนที่ 3 ก็จะเป็นทิศใต้และทิศตะวันตก โซน 4 ก็เป็นทิศใต้และทิศตะวันตกเหมือนกันครับ อาคาร B ก็ทุกทิศทางเลยนะครับ ส่วนโซนที่ 2 จะเป็นทิศตะวันตก และโซนที่ 3 จะเป็นทิศใต้นะครับ โซนที่ 4 เป็นทิศตะวันตก อาคาร C ก็จะมีความเหมาะสมในทุกทิศทางนะครับ ในโซนที่ 1 โซนที่ 2 ก็ทุกทิศทางเช่นกันครับ โซนที่ 3 จะเป็นเฉพาะทิศใต้และทิศตะวันตก โซนที่ 4 จะเป็นทิศใต้และทิศตะวันตกเช่นเดียวกันครับ อาคาร D ก็ทุกทิศทางในโซนที่1นะครับแล้วก็โซนที่2เช่นเดียวกันครับโซนที่3ด้วยครับแล้วก็ โซนที่4จะเป็นทิศใต้และทิศตะวันตกนะครับ ก็จากการสรุปนะครับก็จะหมายความว่าอาคาร A และ B น่ะจะเหมาะสำหรับสัตว์เลื้อยคลานในโซนที่1และ2นะครับถึงจะมี shading หรือไม่มีก็สามารถยังมีความเหมาะสมอยู่นะครับ จะไม่เหมาะสมสำหรับโซนที่3และ4แต่ C และ D นั้นจะมีความเหมาะสม 1-3 ได้นะครับแต่เฉพาะทิศใต้ตะวันตกและตะวันออกเท่านั้นนะครับเพราะว่ายังไม่เหมาะกับโซนที่4เพราะค่าแสงไม่ถึงเกณฑ์นะครับ ซึ่ง shading มันมีผลต่อ ปริมาณของแสงนะครับยิ่ง shading ใหญ่ขึ้นแสงยิ่งลดลงดังนั้นเราต้องดู รูปแบบของอาคารแล้วก็ทิศทางให้เหมาะสมกับสัตว์ในแต่ละโซนครับ ข้อเสนอแนะนะครับ <coughs> ก็ <coughs> โปรแกรมมันเป็นเหมือนที่ดังกล่าวไปนะครับโปรแกรมจะเป็นโปรแกรมสำหรับสัตว์นะครับบางทีมันยังไม่มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับ UVB โดยตรงนะครับเราอาจจะต้องในอนาคตอาจจะต้องมีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ ระบบ Data ของพวกสัตว์นะครับพวก สัตว์ตัวนี้ต้องการความร้อนเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับถ้าเรามีพวกนั้นน่ะมันก็สามารถนำมาวิเคราะห์ได้ครับผม แล้วก็ความคุ้มค่านะครับเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ถึงแสงธรรมชาติแล้วจริงๆแล้วมันได้ไปถึงพวก eco พวกคาร์บอนต่างๆได้ครับการใช้พลังงานค่าไฟอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นการออกแบบก่อนการก่อสร้างครับไม่ต้องแบบลองผิดลองถูกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้ได้หลายโครงการนะครับซึ่ง ตัวโปรแกรมนี้จะอยู่เป็นรายปีนะครับใช้เป็นรายปีนะครับใช้ได้หลายโครงการแล้วก็เป็นการสนับสนุนการออกแบบอย่างยั่งยืนครับ ความคุ้มทุนก็ <laughs> ราคาโปรแกรมก็จะอยู่ที่ 75,000 บาทครับต่อปีนะครับแต่มันจะช่วยลดเวลาในการออกแบบแล้วก็ลดความผิดพลาดในการออกแบบได้นะครับก็สามารถประหยัดงบประมาณในระยะยาวได้ นะครับซึ่ง ข้อมูลที่ผมได้มาแชร์นะครับมันก็อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องนวัตกรรมในการออกแบบนะครับซึ่งปัจจุบันมันไม่ได้มีแค่ การเขียนแบบออกแบบประเมินราคาอีกต่อไปนะครับมันจะมีปัจจัยอื่นๆนะครับในด้านของสภาพแวดล้อมหรือข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์เข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อการพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งนะครับของสวนสัตว์เรานะครับสุดท้ายนี้ผมก็ ขอขอบคุณท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ธิติพัฒน์ประธานทรัพย์ครับภาควิชาเทคนิคสถาปัตยกรรมมหาลัยศิลปากรนะครับที่เป็นที่ปรึกษาให้นะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทุกท่านครับที่สวนสัตว์นครราชสีมาผู้ให้ข้อมูลนะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม
ค่ะขอบคุณน้องธรรมนูญนามคำ